สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
อืม
กินข้าวเด้อพี่น้องกินข้าวกับต้มไก่เด้อหากับครัวไก่แล้ว
สบายดีพี่น้อง ต้มไก่พี่น้องไม่เท่าเห็ดไก่ต้มไก่ให้กิน
อืม หากับครัวแล้วอืม
มื้อนี้
อืม
แซ่บแซ่บพี่น้องเลย
อืมใช้มะขามมะขามเฮิม
อืม อัน เด็กๆก็บ่ได้ลงเรียนพี่น้องเลยบ่สบายปานใด ก็เลยอยู่เฮือนไปแบ่งกะ อ่าขึ้นมาอยู่เฮือนน้ำพ่อน้ำเฒ่าน้อยวันนี้ บ่ลงสอบแม่อยู่ตลาดนะลูกเนาะ สบายใจมื้อนี้พี่น้องเอ้ย บ่วนบ่ได้สอบแม่บัดนี้
เออคนหูเอ้ยน่ะ
คนฮู้เด้
หูนั่นน่ะแบะ
เอาลูกอ่ะ กินข้าวแซ่บคือยังพี่น้องเอ้ย
แบะคนหูเออ
กินกับต้มไก่เพิ่นแซ่บคือยัง แซ่บอยู่ลูก แซ่บบ่เอาดูแซ่บสิ เออ
อืม กินแม่เอ๋ยมี่
กินลูกเอ้ย
กินตัวนี้บ่หนักบ่ กินข้าวเปียกบ่ ข้าวเปียกแม่ย่างเหรอกินบ่ กินได้แม่นั่งอยู่
กินลูกกิน
บอกกินก็กินกล้วยเด้อ
กับมันพี่น้องที่มาปรึกษากับแม่เฒ่าอยู่นี่เดี๋ยวใดดีซื้อของ ซื้อของของงานนี่พี่น้องเอ้ย
อืมยากเลยหลายแนว อืม
เนี่ยอะไรเนี่ยเนาะ
น่ะนางเมืองว่า คือว่าเขา จ้างเขาโลดห้าหมื่นเขาปักซองปิติฟิติถามว่า
อืม
เฮาเฮาจ้างจักนึกกินแนวอยู่บ่ให้แนวใดเขาก็บ่เข้าใจห้าหมื่นนั่นมันแล้วมันโลด
แม่นบ่
เออจักแนวกินแนวอยู่เพิ่นรับผิดชอบบ่
วันเอาลูกอิ่มแล้ว
หรือว่ารับผิดชอบแต่เหล้าเบียร์ก็บ่ฮู้ถามเบิ่งดู
อืมอืม
อืม ห้าหมื่นแล้วหมดโลดแล้วโอ้ยแฮ่งดีแล้ว
เนาะ
อืมเฮาจึงบ่ยากถ้วยบวงหยัง
อืม
ห้าหมื่นอืม แฮ่งได้บัตรเชิญหลาย
อืม
มันน่ะมันบ่อนมันนั่น นั่นน่ะเขามักมา
อืม เดี๋ยวไปทำมันก่อน
อืม
นอนกันสั่น
อืม
จับกับข่อย
โอ้ยนางเฮืองไป
บอก
อืม
อิ่มแล้วลูกวัน
มันจะเบอร์โทรอยู่ป่ายกันนะพี่
ไปถามนั้นเลยครับ
อืม
อืม
เด้นางลานนั่นโตบ่อนเป็นเบียด ตลาด ตลาดทึงน่ะตลาดปะอ่อน
อืม
เราจ้างห้าหมื่นจักแนวใดเขาก็บ่เข้าใจแนวกินแนวอยู่เฮาเองบ่หรือว่า อันแนวใดเขาบ่เข้าใจไปเบิ่ง ไปถามแล้วเบิ่งอยู่ตลาดน่ะ เจ้าจ้างเขาห้าหมื่นนั่นแนวใด เอาเว้าให้ฟัง
อืม
เฮาไหลมันก็หมดห้าหกหมื่นเนาะ
อืม เดี๋ยวไปถามเขาเบิ่งก่อน
อืม เขาก็สิงบหาหมื่นทางเหล้าทางเบียร์ทางอาหารเนาะ
จังที่ลูก
มีแต่สิบสิบสิบเจ็ด
สาม
มาย้อยมาหนังเยอะ
ล้าน มีแต่สิบเจ็ดล้านนี่เนาะ
อืม
สาม
เขาก็ตามมาไหลตามหัวคน
มีมากินเรื่องมาไหม
สาม
อิ่มแล้ว
กินกล้วยสองหน่วย
กินกล้วยทั้งหมด
เอ๊ะกินเอ๊ะกล้วยเนาะ
เอาไว้ที่อ่านให้ฟังนี่ไว้เขียนยังไง
อืม กิน
เอาไว้
กินไก่หน่อย ทำมันมาแบบไก่สี่ตีนตายหมดแล้ว
บอกห้ามมามันเนี่ยออกเผา
อืม
อืม เอาลูกเอาเขาหยัดเขาลงไปเอา หยัดเขาลงไปน้ำนะ
กินไหมลูกกินไหม
มันเริ่มอิ่มแล้วเมื่อกี้หยัดใส่หยัดใส่
เออ
ป้อนน้องตัวท่าน
บอกบางนึงนี่
อืม
มันหลายอยู่ได้แบ่งนะ
อืมจังสิหวันบ่
เมื่อคืนเนี่ยข่อย ข่อยป้อนปลานิลมันครึ่งโตเลยนะ
อืม
ปลานิลตัวหนึ่งนะ เขาบ่ได้กิน
กินแล้ว สั่งสิหวันบ่
เขาบ่อยากเขากินนั่นเขาเปียกน้ำนางนี่
เมื่อบ้านน้ำม่วงนี่มีคนแหลนใส่มันนะ
อืม
เอายิกมันตีมัน
มันเป็นตะแคง
เป็นตะแพง
อืม มันบ่ดื้อแบบนะ
คนหูเลยเนี่ย
อืม
หัว อันไม่หัว เพราะ
อืม เอาดูไว้เนี่ยเขาเลย
ถ้ากินได้
อืมอยู่
ทำมันมากอ่ะเออมันมาหามันซอยอายเนี่ยซอยอายเนี่ย
อืม
จะไม่ยอม ไก่ขวัญไก่ขวัญเนี่ยจะเอามาถึงสี จะมาสองโต คือ ยังลืมเด้อ ถุงยางนั่นใส่ขี้เหงื่อ ถุงยางใส่ขี้เหงื่อ
ถุงดำเหรอ
อืม
อืม
เอาถุงใหญ่ๆน่ะเอาซองโศก ถุงยางน่ะ กับเอาสไลด์น่ะซองขวด ให้มันโค้ง เอาจังบ่ได้ใส่จังบ่เปลืองเงิน
สไลด์ซองพอ
แม่
พอ
หืม เอาโทรศัพท์ไม่ขอแน่ ฮะ ขอจ่ายมาแล้วนะ
จดไว้ อันนี้เรา เขาสิแล่นไปไปถามเบิ่งอันแม่บักอีเป็ดอันมันนั่น
เมื่อขอเปิด
เอาไว้เอาลูก
มันแต่ง เราแต่งให้ลูกแล้ว
มาโลด
แต่งงานให้ลูกแล้วกับซองซิตี้มันสิเป็นแนวใดนั่น แนวใดนะ
หกนาทีหรือว่าเจ็ดนาที
นั่นแหละค่ะแบบเขาจำเป็นเขาบ่มีบ่อนอยู่บ่มีบ่อนนั่นนะเขาเศร้าเนาะแนวนั้นบ่จัก
นานหกที
ลูกมา
หกนาที
อืมเอาลูก
มันมีอะไร
เออเอา
มาบอกอีกลูก เจ็ดนาทีหรือว่าแปดนาที ไป แปด ตัว เจ็ดนาทีหรือว่าแปด แปด เจ็ด
เดี๋ยวไปถามมันก่อน เดี๋ยวไปถามมันโทรถามมันหมองซิตี้ก่อน จังมา
จังถามถามแม่อีเป็ดแล้วก็จังถาม
แต่ง
ซิตี้
อืม
อืมเบอร์โทรเขาก็มีเด้
เราแปดนาทีหรือว่าเจ็ด
เขาจะจัดงานน่ะแนวใดเนาะ
เจ็ด
อืม ก่อน
สิแล่นไปตลาดทึ่งก็ถามแม่เป็ดนะแม่อีเป็ดก่อนเนาะ
เนี่ย
ผู้เขาจัดน่ะนะ
มาไหมไหม
เจอเจ็ดนาทีหรือว่า
เขาสิว่าแนวใดเนาะ
อืม
เป็นตาอยู่บ่นะ
เจอเจ็ดนาทีหรือว่าแปด เจ็ดหรือว่าแปด
เอาลูกอ่ะ
ยังยัง
แบงแบง
แปด
ยังเต็มหม้ออยู่
ไว้ละ
แปด
กินมา
แปดแปด
เรื่องอิ่มนะเด้ มีกินหยัดเอาหยัดเอาน้ำปอนน้ำหัวทัน
ลูกเอ้ยบ่กินข้าว ถามแม่อีเป็ดก่อน เป็นแนวใดคักอยู่บ่ มันคักบ่เฮ็ดจะเฮ็ดจังหั้น
ถ้าว่าได้ยังเห็นหนัง
อืม
เดี๋ยวยัง คันว่าบ่ได้ยังมากวาดไอ้นี่เคลียร์พื้นที่กัน
อืม อืม มีสองทางเขาเลือกเอาเนาะอืม บ่อนใดเนาะ มันสะดวกอืม
เออสะดวกกูแล้วหมองหมองสติกูแล้วสะดวก
อืม สะดวกนะพอเฮ็ด
คนหลาย
แปดนาทีหรือว่าเก้า
อืมคนก็หลายเขามักม่วนเด้
ว่าดี
พอผูกแขนแล้วแต่เช้า เราก็ไปพุ่นว่ะ
พอเก้านาที
เอาไว้กินข้าวก่อน
จักจะให้กลางคืนกลางเว็นบ่กลางคืนอยู่นะ
อืม
สิบนาทีหรือว่าเก้า
กลางคืนก็ได้คันมันแดด
อืม
มันบ่แดดนะ
เก้า
อืมบ่ได้ เอาไผพื้นเขาก็เพียงพอเนาะ
แต่มัน อืม ไฟพื้นเขาก็เพียงพอ
อืม
อืม
น้ำเมืองน่ะเว้าว่า
เก้าสิบเอ็ดนาที
ได้สอบเกิดเขาเองเนาะ
อืม
ถ่ายคืองาน
เก้าสิบนาทีหรือว่าเก้าแม่ เก้าสิบนาที
มาปรึกษากันพี่น้องเอ้ยก็ไปหาว่าสิเอาอันอยู่ไสดี อยู่ไปถามมันก่อนราคาเลยอะ แล้วก็พอพอเห็นว่าสมควรบ่เนาะ ไปจ้างอยู่ร้านอาหารเพิ่น
สิบนาที
จ้างอยู่ร้านอาหารห้าหมื่นพี่น้องเอ้ย
อืม
ว่ามันสิได้หยังแหน่เนาะ
อืม
ไปถามมันก่อนคันบ่คันบ่คุ้มก็จะเอาอยู่เรือนนี่แหละ
อืม
แต่อยู่เรือนนี่ผูกแขนซื่อๆพี่น้อง
อืม อืมวันนี้ หับแขกอยู่ร้านอาหาร
หับแขกร้านอาหาร
อืม
เพราะว่าเลยเด้อ
อืมไปล่าเลย นี่ล่าหนึ่งก่อน
สบายดีป่าลุง
พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อ
อืม
พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อป่าลุง
สบายดี
ฝากไลค์ฝากแชร์เด้อ
เอาแบบประเทศนี้ก็ไกลเด้อป่าลุง
อืมสวัสดี ปิดไว้ลูก
สบายดีป่าลุง
อืมได้แล้ว
อืม